หุ้น Google แล้วก็ NVIDIA วิ่งทำ all time high ค่ะ ด้วยการทำประวัติศาสตร์ครั้งใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google เองที่ประกาศงบออกมาเนี่ย ก็เห็นว่ามีรายได้ที่เติบโตทะลุ1แสนล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยนะคะ และทางฝั่งของ NVIDIA เองเนี่ยก็มีมูลค่ากิจการที่สูงถึง 5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มากกว่า GDP ทั้งประเทศของหลาย ๆ ประเทศซะอีกสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันว่าแผนเทรดเป็นยังไง ราคาเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่ จุดเด่น จุดที่ต้องติดตามและก็ความเสี่ยงมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI Thai Online ไว้เลยค่ะ มาพูดถึงหุ้น Google กันก่อนนะคะ ทุกคนสำหรับ Google เองหรือว่า Alphabet เพิ่งมีการประกาศผลประกอบการออกมาเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 29 ตัวรายได้นะคะ ก็สามารถทำไปได้ถึง 102.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐโตขึ้น 16%ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ที่เขามีรายได้เกิน1แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละค่ะสำหรับกำไรต่อหุ้นนะคะ ก็เติบโตขึ้น 35%กำไรสุทธิเติบโตขึ้น 33%ค่ะ รายได้ทุกส่วนเนี่ยเติบโตขึ้นมากๆ cloud เนี่ยเติบโตขึ้น 35%และอีกจุดที่น่าจับตามองก็คือ generative AI นะคะ อย่าง Gemini ที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการ gen รูปหรือว่าถามคำถามนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ยังมี Imagen อีกตัวหนึ่งด้วยที่เป็น AI ของ Google ที่โตแรงถึง 200% ทางด้านของ CEO อย่างคุณซุนดาพิชัยนะคะ ก็มีการวางแผนว่าเขาเนี่ยจะปรับเพิ่มงบประมาณในการลงทุนสำหรับปี 2025 เป็น 91-93 พันล้านดอลลาร์ ใช้ในการสร้างศูนย์ข้อมูลแล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน AI ที่ทันสมัย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่นักลงทุนเนี่ยต้องพึงระลึกไว้ด้วยว่ามันจะกระทบกับในเรื่องของตัวรายได้ แล้วก็งบการเงินของบริษัทแน่นอนค่ะ และทาง Google เองก็ยังโดนค่าปรับมหาศาลถึง 3.5 พันล้านดอลลาร์จากคณะกรรมการยุโรปหรือว่า EC ฝ่ายในข้อหาผูกขาดนะคะ แล้วก็ยังมีธุรกิจ Google Network หรือว่าธุรกิจเครือข่ายโฆษณาที่อ่อนแอลงค่ะ ลดลงถึง 2.6%เป็นสัญญาณว่าธุรกิจส่วนนี้ได้รับผลกระทบจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ ส่วนข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว cloud นะคะ มีbacklog ที่รออยู่ถึง 155 พันล้านดอลลาร์เลยค่ะ และราคาปิดของ Google ในวันที่ 29 ตุลาคมปี 68 นะคะ ปิดไปที่ 274.57 ดอลลาร์ จุด support จะอยู่ที่ 257.33 ดอลลาร์ แนวต้านไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าราคาหุ้นเนี่ย all time high ไปเรียบร้อย และถ้าเกิดใครที่อยากจะถือยาวนะคะ ตอนนี้ upside ถ้าเทียบกับราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ให้เนี่ยจะติดลบไปที่ 8.6%แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับ High Target อยู่ที่ 357 ดอลลาร์ upside จะเหลืออยู่ที่ 23%ค่ะ อย่างไรก็ตามคลิปนี้นะคะ ไม่ได้เป็นการชี้นำให้เข้าไปซื้อถือหรือขายหุ้นตัวไหนค่ะ อัปเดตข่าวสารให้นะคะ ส่วน NVIDIA เดี๋ยวจะทำแยกคลิปออกมาให้ ติดตามช่องทางของ SBI เพื่อรอติดตามดูคลิปของ NVIDIA ต่อได้เลยค่ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน เพราะว่าไอ้ไปนั่งดูมาเมื่อวาน แต่เมื่อวานนี้ไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ทำคลิปก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ สักครู่เดียว เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ